สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ก็นำรายการธรรมรับอรุณกลับมาพบกับท่านผู้ฟังทางบ้านกันเหมือนเช่นเคยค่ะทุกๆเช้าตั้งแต่เปิดสถานีในเวลา 5:00 นนะคะเราพบกันในเช้าวันนี้เป็นเช้าของวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 ค่ะเป็นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนตุลาคมแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันแรม 7 ค่ำเดือน 11 ปีมะเส็งค่ะก็ขอนำท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะมาพบกับพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนซึ่งท่านก็เป็นพระอาจารย์ผู้มีการหลักสูตรปฏิบัติธรรมหลีกเล้นตามพุทธโอษฐ์แบบปิดวาจาของวัดป่าดอนหายโศกซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะซึ่งมาพบกับพระอาจารย์แล้วก็คงจะเป็นช่วงของการสนทนาธรรมะหรือว่าสากัจฉานั่นเองนะเจ้าค่ะก็ขอกราบนมัสการพระอาจารย์เลยเจ้าค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ เช้าวันเสาร์สุดท้ายของเดือนตุลาคมนี้ก็อยากจะขอหยิบยกเรื่องเกี่ยวกับอานิสงส์ของการประพฤติพรหมจรรย์มาพูดคุยกันดีนะเจ้าค่ะอยากขอความเมตตาพระอาจารย์เราก็จะพูดกันถึงทั้ง
เจริญพร
อานิสงส์ของการประพฤติพรหมจรรย์ทั้งของทางฝ่าย พระสงฆ์ และก็ทางฝ่ายฆราวาสด้วยนะเจ้าค่ะ ว่ามีอานิสงส์ดีอย่างไร ก็ขอกราบนิมนต์พระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนได้เมตตาสากัจฉาเลยเจ้าค่ะว่าการประพฤติพรหมจรรย์ในทางพุทธศาสนานั้นหมายถึงอะไรและอานิสงส์ของการประพฤติพรหมจรรย์นั้นมีอย่างไรบ้างเจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
เจริญพรที่อาตมาต้องการจะพูดเรื่องของอานิสงส์ในการหลีกออกจากกามก็เป็นคำเดียวกันการที่เราพูดว่าการประพฤติพรหมจรรย์ นะแล้วก็เป็นคำภาษาบาลีที่เขาใช้คำว่าเนกขัมมะ นะคือการประพฤติพรหมจรรย์การหลีกออกจากกามหรือว่าเนกขัมมะเนี่ยเป็นคำที่แทนกันได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ที่ต้องการพูดเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่มาในอนุบุพพิกถา นะอนุบุพพิกถาแปลว่าอะไรแปลว่าเรื่องที่แสดงไปตามลำดับ ตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าสมณโคดมของเราเนี่ย เคยเล่าเรื่องในสมัยพระพุทธเจ้าชื่อวิปัสสีให้ฟัง นะว่าตอนนั้นพระเจ้าวิปัสสีอยู่ที่
เจ้าค่ะ
ในป่านอกเมืองพันธุมดีราชธานี ชาวเมืองพันธุมดีเนี่ยเขาก็ออกจากเมืองไปนะไปหาพระพุทธเจ้าวิปัสสี นะไปเสร็จปุ๊บ ก็ได้ฟังเรื่องของอนุบุพพิกถา นะพอได้ฟังเรื่องอนุบุพพิกถาแล้วท่านพระพุทธเจ้าวิปัสสีเนี่ยทราบแล้วว่าจิตใจของชาวเมืองพันธุบดีจำนวน 84,000 คนที่มาฟังธรรมเนี่ย เป็นจิตใจที่อ่อนเหมาะละควรแก่การงานละก็ได้แสดงธรรมเรื่องอริยสัจสี่ให้ฟัง นะเป็นเรื่องที่พระเจ้าแสดงอยู่เป็นประจำละ
เจ้าค่ะ
นะพอพระพุทธเจ้าวิปัสสีแสดงเรื่องอริยสัจสี่ให้ชาวเมืองพันธุบดีราชธานีจำนวน 84,000 คนหลังจากที่เขาฟังเรื่องอนุบุพพิกถาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าชาวเมืองจำนวน 84,000 คนเนี่ยบรรลุเป็นพระโสดาบันเลยนะที่นั้น
ทั้งหมดเลยนะเจ้าค่ะ
ทั้งหมดเลยเขารู้ได้เองเลยว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดจะมีความดับไปเป็นธรรมดา
อ๋อเจ้าค่ะสาธุ เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของอนุบุพพิกถาเนี่ย หลายๆท่านก็ให้ความเห็นว่าเป็นเหมือนการที่จะเตรียมจิตนะก่อนที่จะ ฟอกเหมือนกับการเตรียมผ้านะซักผ้าให้สะอาดแล้วก่อนที่จะรับน้ำย้อม นะเราจะเอาผ้ามาย้อมเนี่ยคุณก็จะต้อง
เจ้าค่ะ
ซักผ้าให้สะอาดก่อน นะถ้าผ้ามีสิ่งสกปรกมีเศษอะไรมันก็จะรับน้ำย้อมได้ไม่ดี
เจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นไอ้การที่ทำความสะอาดผ้ามีการเตรียมจิตตรงนี้นี่คือตรงนี้ นะก็คือเรื่องของอนุบุพพิกถา
เจ้าค่ะ
นะมีอะไรบ้างในเรื่องของการแสดงธรรมไปตามลำดับ นะอนุบุพพิกถานี่ก็คือเรื่องที่แสดงไปตามลำดับ
เจ้าค่ะ
ลำดับในที่นี้ก็คือลำดับไล่มาตั้งแต่เรื่องของทาน นะเรื่องที่สองลำดับที่สองที่แสดงไปก็คือเรื่องของศีล นะสามก็พูดถึงเรื่องสวรรค์ ข้อที่สี่ก็คือโทษอันเศร้าหมองต่ำทรามของกาม นะแล้วก็ห้าก็คืออานิสงส์ในการหลีกออกจากกาม แต่ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงข้อที่4และข้อที่5ตรงนี้
เจ้าค่ะ
นะคือโทษอันเศร้าหมองต่ำทรามของกามอันนี้รู้สึกว่าเคยจะพูดไปบ้างแล้ว แต่วันนี้อาจจะพูดถึงนิดๆหน่อยๆ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ข้อที่5ก็คืออานิสงส์ในการหลีกออกจากกามตรงนี้เราก็พูดถึงเรื่องของเนกขัมมะกำลังพูดถึงเรื่องของการประพฤติพรหมจรรย์นั่นเอง
เจ้าค่ะ
ที่ใครสักคนใดคนหนึ่งนะทำความเข้าใจใน5เรื่องนี้ นะคือทานศีลสวรรค์โทษของกามอานิสงส์ในการหลีกออกจากกามแล้วเนี่ยจิตคุณเนี่ยพร้อมละ พร้อมในการที่จะรู้อริยสัจสี่ได้เหมือนกับผ้าที่สะอาดแล้ว พร้อมในการที่จะรับน้ำย้อมได้ นะลักษณะนี้ก็คือเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคลได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ตัวนี้คือเรื่องของอนุบุพพิกถาที่เราทำความเข้าใจ ที่เรามาต้องการพูดเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมต่อมา ในสะพานที่เชื่อมต่อมาเรากำลังพูดถึงว่าใครสักคนใดคนหนึ่งนะคุณเตือนใจ เป็นฆราวาสครองเรือน
เจ้าค่ะ
แล้วก็ เพียรในการมีความขยันในการเลี้ยงชีพอะไรต่างๆนะอันนี้ก็คือคุณมีเรื่องของทานเรื่องของศีลอยู่ นะสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยคือมีความสุขใจมีจิตเป็นแบบเทวดา นะเทวดาเขาอยู่กันที่ไหนเขาก็อยู่บนสวรรค์ นะสวรรค์บนดินก็มีสวรรค์ที่เป็นจริงๆก็มี นะเราพูดถึงว่าถ้าสมมติกายนี้คุณตายไปคุณก็ไปเกิดเป็นสวรรค์เป็นเทวดาอยู่ในชั้นดาวดึงส์บ้างอะไรบ้างนั่นคือสวรรค์จริงๆอย่างน้อยในปัจจุบันนี้เราก็ยังมีความสุขมีจิตใจที่
เจ้าค่ะ
มีความรักความเมตตา นะมีความเอ็นดูมีความสบายใจอันนี้ก็เป็นสวรรค์แบบมนุษย์เนาะมีความเป็นอยู่สบายนะอันนี้คือสวรรค์แบบมนุษย์
เจ้าค่ะ เหมือน เจ้าค่ะแบบเหมือนก็บอกสวรรค์ในอกนรกในใจอย่างนั้นใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ใช่
เจ้าค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่เราประสบได้ในปัจจุบัน อันนี้คือเรื่องของทานศีลสวรรค์
เจ้าค่ะ
นะซึ่งถ้าเราปฏิบัติตามศีลชีวิตฉันก็ค่อนข้างจะสบายใจได้เราจะไม่มีความร้อนใจ ในการที่ใครจะมาโจทย์เราด้วยเรื่องที่เราไม่ได้ทำผิดเพราะเราไม่ได้ทำเนาะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าสวรรค์ นะสวรรค์เนี่ยเป็นสถานที่ที่เอิบอิ่มเพียบพร้อมด้วยกามคุณทั้งห้า นะอย่างในโลกมนุษย์ ใครสักคนใดคนหนึ่ง นะมีความสุขในเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายมาก นะก็เหมือนกับอยู่บนสวรรค์เลย
เจ้าค่ะ
นะเอิบอิ่มเพียบพร้อมด้วยการประคบประหงมอย่างทุกชนิด
อืมเจ้าค่ะ
นะ บ้านหลังใหญ่รถยนต์มีอยู่ห้องแอร์ มีความสุขทุกอย่าง นะคือลักษณะของความเป็นอยู่แบบเทวดาเขาก็มีความสุขแบบนี้ นะซึ่งความสุขแบบเทวดานี่มากกว่ามนุษย์มาก
เจ้าค่ะ
นะเปรียบเหมือนกับบน เทือกเขาหิมาลัย นะกับหินก้อนเท่าฝ่ามือ นะหมายความว่าความสุขของเทวดาบนชั้นดาวดึงส์เนี่ยเท่ากับภูเขาหิมาลัยทั้งก้อน แต่ความสุขของมนุษย์ชนิดที่จะมีความสุขมากที่สุดเช่นพระเจ้าจักรพรรดิอย่างนี้เป็นต้น
อืมเจ้าค่ะ
นะก็จะมีความสุขแค่หินก้อนเท่าฝ่ามือ
เจ้าค่ะ อืมเทียบกันไม่ได้เลยนะเจ้าค่ะ
โอ้เทียบกันไม่ถึงแม้ซึ่งส่วนเสี้ยวอะไรเงี้ย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ทีนี้ในการเปรียบเทียบกันตรงนี้เพื่อให้เห็นความสุขที่เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกาย นะพอเราเห็นว่ามันมีอานิสงส์นะทำให้เรามีความสุขที่เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใช่ไหมเราก็รักษาศีลเราก็ให้ทานอันนี้คือเบื้องต้นดีแล้วคุณทำดีแล้ว ในขณะเดียวกันไอ้สิ่งนั้นที่มันมาเนี่ย
เจ้าค่ะ
มันมีโทษอันเศร้าหมองต่ำทรามของกามอยู่ นะโทษอันเศร้าหมองต่ำทรามของกาม นะมันจะมารัดรึง เกาะกิน ทำให้หัวใจของเราเนี่ยมันเศร้าหมอง นะพระเจ้าจึงใช้โทษอันเศร้าหมองต่ำทรามของกาม
เจ้าค่ะ
เราต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าไอ้เรื่องของสวรรค์นะก็คือเรากำลังพูดถึงกามคุณทั้งห้าคือความสุขที่เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกาย นะห้าอย่างนี้ก็เรียกกามคุณห้า หรือในบางที่เขาก็พูดถึงคำว่าวัตถุกามวัตถุกาม
เจ้าค่ะ
นะเช่นอะไรบ้างโทรศัพท์มือถือ ที่มันหรูๆ นะหรือเรากำลังพูดถึง
เจ้าค่ะ
บ้านหลังโตๆความสุขทุกชนิดแหละอาหารอร่อยๆเสื้อผ้าดีๆสวยๆ
เจ้าค่ะ
นะคือสิ่งที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายอันนี้ก็เรียกว่ากามคุณมาจากภายนอก นะซึ่งมีอยู่ที่ไหนคนรวยก็มีกัน ซึ่งมีอยู่ที่ไหนสวรรค์ก็มีกัน ซึ่งมีอยู่ที่ไหนบ้างนะอะไรที่มันจะเป็นสถานที่ที่มีความสุขให้ ความเอิบอิ่มเพียบพร้อมทางตาหูจมูกลิ้นกายอันนี้ก็เรียกว่ากามคุณห้า
เจ้าค่ะ
นะซึ่งอันนี้คือข้อที่3คือเรื่องของสวรรค์ ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นตรงนี้ นะพอใครสักคนใดคนหนึ่งเนี่ย ชุ่มเอิบอิ่มด้วยกามคุณห้าแล้วในใจนี่บางทีมันมีตัวเชื่อมต่อก็เรียกว่ากาม นะก็ไก่สระอามอม้าจะอยู่ในใจ นะถ้าจิตใจของเรามีกาม มีคือหมายถึงอะไรหมายถึงความลุ่มหลงเพลิดเพลินยินดีพอใจกำหนัดพัวพันมัวเมายึดมั่น ในสิ่งที่ผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกายนั้นเนี่ยอันนั้นเนี่ยเรียกว่ากาม
เจ้าค่ะ
ตอนนี้เราเข้าใจความแตกต่างระหว่างคำว่ากามคุณห้ากับคำว่ากาม นะซึ่งกามคุณห้าในที่นี้ก็หมายถึงวัตถุกาม กามในที่นี้หมายถึงกิเลสกาม
เจ้าค่ะ
นะวัตถุกามคือสิ่งภายนอกกามคุณห้าคือสิ่งภายนอก กามหรือกิเลสกามเป็นสิ่งภายในกามเป็นสิ่งภายในกิเลสกามเป็นสิ่งภายในนะ สิ่งภายนอกที่มันมาดีๆเลิศหรูอลังการทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะทำให้ในใจเรามีกิเลสกามเกิดขึ้น
เจ้าค่ะ
อันนี้คือคุณมีนะ คุณมีภายนอกคุณจึงอาจจะมีภายในได้ ใช่ไหม อาจจะมีสิ่งที่เป็นกามเกิดขึ้นภายในทีนี้กามเนี่ยที่เกิดขึ้นภายในเนี่ย
เจ้าค่ะ
บางคนจึงคิดว่าถ้างั้นฉันไม่มีละฉันไม่เอาภายนอกดีกว่า นะคือความเลิศหรูอลังการสิ่งที่เป็นกามคุณห้าวัตถุกามอะไรฉันไม่เอา นั่นคุณเข้าใจผิด เพราะว่าถ้าคุณ
เจ้าค่ะ
คนที่ไม่มีอย่างเช่นมีคนจนเข็นใจไร้ทรัพย์สมบัติในจิตของเขามีความมีกามมีกิเลสกามได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะ
มีได้แน่นอนอย่างขอทานหรือว่าคนที่มีทรัพย์น้อยแล้วเขามีความกำหนัดลุ่มหลงเพลิดเพลินมัวเมายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เขาไม่มีเขามีได้
เจ้าค่ะ
นะเขามีกิเลสกามในใจอย่างเงี้ยของเขาได้ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าวัตถุกามคุณจะมีหรือไม่ก็ตามแต่ถ้ากิเลสกามคุณยังมีอยู่นี่ มันเสี่ยง นะทีนี้ ที่พระเจ้าได้ตรัสถึงเคยเปรียบเทียบให้ฟังก่อนการตรัสรู้เนี่ยตอนนั้นทรมานตัวเองอยู่ท้องกิ่วจับท้องก็ถึงหลังจับหลังก็ถึงท้องนะ
เจ้าค่ะ
ตอนนั้นก็เลยมีอุปมาอุปไมยอันนี้เปรียบเทียบถึงวัตถุกามกับกิเลสกาม นะว่าถ้าใจยังมี กิเลสกามอยู่ ต่อให้จะทรมานตัวเองหรือจะไม่ได้ทรมานตัวเองก็ตามมันก็บรรลุไปไม่ได้ แต่ถ้าในใจไม่มีกิเลสกามแล้วจะทรมานตัวเองหรือจะไม่ทรมานตัวเองก็ตามก็บรรลุได้เหมือนกัน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ซึ่งสิ่งภายนอกไม่ได้เกี่ยวแต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับอุปมาอุปไมยในวาระเดียวกันที่พระเจ้าตรัสถึงเนี่ยคือเหมือนกับ ไม้ที่จุ่มอยู่ในน้ำ นะ ก็คือถ้าเป็นไม้สดจุ่มอยู่ในน้ำเนี่ยยังไงเอาไม้สีไฟมาสีมันก็จุดไฟไม่ติด แต่ถ้าเป็นไม้แห้งไกลจากน้ำเอาไม้สีไฟมาสีก็จะติด ทีนี้ไม่ได้ยกตัวอย่างถึง ไม้แห้ง จมอยู่ในน้ำนะไม้แห้งจมอยู่ในน้ำมันก็ไม่ติดเหมือนกันใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือคงจะหมายถึงว่าคนที่มีวัตถุกามเนี่ยจะมีกิเลสกามเกิดขึ้นได้มากกว่าก็คงจะหมายถึงอย่างนั้น
อาจจะมีแนวโน้มที่ว่า
ใช่
จะลุ่มหลง ผัวพัน
มัวเมา
มากขึ้นมากกว่า
ใช่ใช่
เจ้าค่ะ
ซึ่งพอในใจเรามีกิเลสกามแล้ว นะมันจะมีความแห้งผากในใจไม่มีความอิ่มด้วยกาม นะไม่มีความอิ่มด้วยกามแค่นี้ไม่พอต้องเอาอีก นะที่คนที่เขาโกงชาติบ้านเมืองกันก็เพราะว่าเขาถูกกาม รัดรึงหัวใจเขาอยู่
เจ้าค่ะ
นะพอถูกกามรัดรึงหัวใจอยู่มันไม่พอมันต้องเอาอีกมันต้องได้อีกมันต้องเอาอีกมันต้องมีอีกนะก็จะไม่พอนะก็จะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมายเช่น
เจ้าค่ะ
ความยึดมั่น การเถียงกันเรื่องราวที่เกิดจากการหวงกั้นนะความแห้งผากในใจมีปัญหาอะไรต่างๆตามมาเยอะแยะไปหมดการใช้กำลังการใช้อาวุธคือฝ่ามืออาวุธมีคมอาวุธไม่มีคมนั่นทุกอย่างก็จะตามมา เพราะคุณมีการหวงกั้นมีโทษที่เกิดจากการหวงกั้น นะมีความกำหนัดมีความตระหนี่ มีความยึดถือเป็นของตัวนี่คือโทษของกามทั้งสิ้น
เจ้าค่ะ
ซึ่ง อุปมาอุปไมยที่พระเจ้าเปรียบเทียบไว้เนี่ยชัดเจนมากคุณใจ เช่นว่าเปรียบด้วยกับท่อนกระดูก นะท่อนกระดูก เปรียบเหมือนกับคนที่เขาเอา คนขายหมูนะหน้าเขียงหมูเนี่ย
เจ้าค่ะ
นะเขาจะมีความชำนาญการใช้มีดมากเขาปาดมีดวับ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 นี่ เนื้อหลุดมาส่วนหนึ่งหนังหลุดมาส่วนหนึ่งมันหลุดมาส่วนหนึ่งกระดูกแยกไปส่วนหนึ่งในกระดูกที่แยกออกไปนี้ไม่มีเอ็นติดอยู่ไม่มีเยื่อเนื้อเหลืออยู่มีเลือดเปื้อนอยู่นิดเดียว นะโยนกระดูกเนี่ยให้หมา นะสุนัขที่รออยู่หน้าเขียงหมู
เจ้าค่ะ
ท้องกิ่วหิวมากเลย นะคนขายหมูเอากระดูกเนี่ยที่มีเลือดเปื้อนอยู่นิดเดียวไม่มีเอ็นไม่มีเยื่อติดอยู่เลยโยนให้สุนัขกิน ถามคุณใจว่าสุนัขมันจะหายหิวไหม
ไม่มีวันหายหิวเจ้าค่ะ
ไม่มีวันหายหิวเลยสุดดีที่สุดก็คือกินน้ำลายตัวเอง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะแล้วก็ยังเสี่ยงกับการที่สุนัขตัวอื่นมันจะมากัดมาทำร้ายเพื่อที่จะแย่งกระดูกไป สุนัขตัวอื่นนั้นกินไปก็ไม่หิวไม่หายอิ่มอยู่ดีไม่หายหิวอยู่ดี
เจ้าค่ะ
นะไม่มีความอิ่มเกิดขึ้น นี่คืออันที่หนึ่ง นะคือเปรียบด้วยกับท่อนกระดูก
เจ้าค่ะ
อันที่สองคือเปรียบด้วยกับชิ้นเนื้อนะนกคาบชิ้นเนื้อไป นะหวังว่าจะไปกินที่รังของมันก็ยังถูกนกตัวอื่นมาเฉียบโฉบเอาขโมยเอาแย่งเอา นะอันนี้คือข้อที่สอง ไก่ที่วัดป่าดอนไหโศกนี่ก็เหมือนกัน บางทีพระรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะก็จะมีเศษอาหารที่เหลืออยู่บ้างก็โยนให้เป็นอาหารของไก่ใช่ไหมไก่มันก็จะจิกข้าวไปก้อนหนึ่งบางทีเป็นข้าวเหนียวในก้อนเป็นปั้นๆเนี่ยมันจิกไปมันก็จะรีบวิ่งไปไกลๆเนี่ยเพื่อจะไปกินคนเดียวไปกินตัวเดียว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็จะมีไก่ตัวอื่นเนี่ยไปจิกมันแย่งมัน
เจ้าค่ะ ไปรุมเจ้าค่ะ
นะ ไปรุมกินอันนี้ก็คือลักษณะของเปรียบด้วยกับชิ้นเนื้อ
เจ้าค่ะ
นะเปรียบกับคบเพลิงหญ้าเหมือนกัน นะกามเนี่ยเปรียบกับคบเพลิงหญ้าตรงที่ว่า คุณจะเคยเห็นหญ้านะที่เขาเผาหญ้าตามริมถนนอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
จะเห็นว่า มันมีควันมาก แล้วก็เปลวไฟถ้าเปรียบเทียบกับไฟที่เกิดจากไม้แก่นแล้วมันเปลวไฟน้อยให้ความสว่างได้น้อยควันมากด้วยแล้วมันก็ไหม้เร็วนะมันไหม้ลามมาเร็ว
อืมเจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเวลาที่สมมติเราถือคบเพลิงหญ้าเนี่ยความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันจะไหม้ลามมือเรา นะแล้วควันก็มากไฟก็น้อยแสงสว่างก็น้อยนะมีโทษมาก
อืม โทษมากกว่าประโยชน์นะเจ้าค่ะ
โทษมากกว่าประโยชน์อันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นว่าโทษของมันเนี่ยมากกว่าประโยชน์นะประโยชน์ของ
เจ้าค่ะ
ท่อนกระดูกมีไหม ให้กับสุนัขที่มันหิวโซมันก็มีความยินดีพอใจได้กินน้ำลายตัวเองแค่นั้นเองแต่โทษมาก นะคือมันจะไม่อิ่ม
เจ้าค่ะ
นะประโยชน์ของชิ้นเนื้อนั้นมีไหมนะก็มีแต่ว่ามีโทษมากในการที่จะถูกคนอื่นมารุมแย่ง นะประโยชน์ของ
เจ้าค่ะ
เจ้า คบเพลิงหญ้ามีไหมแล้วก็สว่างนิดๆหน่อยๆแต่มันลามเร็วไหม้เร็วแล้วก็ควันมาก นะอันนี้โทษมาก
เจ้าค่ะ
นะหลุมถ่านเพลิงเป็นยังไงในอันหนึ่งเปรียบด้วยหลุมถ่านเพลิง หลุมถ่านเพลิงก็คือ คุณใจเคยเห็นเวลาที่เขาย่างปิ้งหมูปิ้งอย่างเงี้ยนะ
เจ้าค่ะ
หรือว่าเขาย่างไอ้มันสำปะหลังอย่างเงี้ย นะเขาก็จะเอาถ่านมานะทำให้มันเป็น แดงๆแต่ไม่มีเปลวไฟไม่มีควัน
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
เป็นถ่านเพลิงที่พระเจ้าหมายถึงในที่นี้ เป็นสิ่งที่อันตรายเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่เห็นควันของมัน ไม่เห็นเปลวไฟด้วย
อืมเจ้าค่ะ
ถ้าไม่เห็นควันไม่เห็นเปลวไฟเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าตรงนั้นมันร้อนหรือไม่ร้อน
อืมเจ้าค่ะ
จนกระทั่งคุณไปถึงแล้วถ้าคุณเหยียบปุ๊บคุณพลาดเลย นะแล้วพอมันโดนเชื้อเข้าไปมันก็จะไหม้แล้วมันก็ร้อนมาก
เจ้าค่ะ
นะร้อนมาก
อืมเจ้าค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่อันตราย
คือเป็นภัยที่เหมือนภัยที่เรามองไม่เห็น
ที่มองไม่เห็นใช่
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
พระเจ้าเคยเปรียบเทียบเจ้าตัวเนี้ยอย่างหลุมถ่านเพลิงเนี่ยเปรียบเหมือนกับกิเลสนะไฟที่เสมอด้วยราคะไฟที่เสมอด้วย ราคะเนี่ยไม่มีเพราะว่า เดี๋ยวสมมติไฟเนี่ยเรายังเห็นเปลวเรายังเห็นควันมันเรายังระวังได้แต่ไฟคือราคะอย่างเงี้ยมันเผารนอยู่ในใจเนี่ยมันระอุอยู่ในใจเนี่ยเราไม่เห็นมันอันตรายมาก
อืม
นั่นก็คือเปรียบเหมือนกับไอ้เจ้าหลุมถ่านเพลิงนี่เอง
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะไม่มีเปลวไม่มีควัน แล้วก็เปรียบด้วยของยืมเข้ามานะเวลาที่ ความสุขใดๆที่เราเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเหมือนกับยืมเข้ามายืมอะไรมา สมมติเราไปยืมสร้อยเพชรของใครสักคนใดคนหนึ่งมานะเราก็ไปทดลองใส่ไปซื้อข้อของในตลาดไปจับจ่ายใช้สอยซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคในตลาดพวกนี้
อืม เจ้าค่ะ
นะเอาแล้วเจ้าของเพชรเขาเดินมาเห็นว่าอ้าวนี่มันเพชรยืมฉันมานี่ทำไมเธอมาใส่โชว์อย่างนี้มันไม่ได้เอาคืนมาทันทีเขาจะรีบเอาคืนทันที
อืม อันตรายอืมเจ้าค่ะเจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
เขาจะรีบเอาคืนทันที อันนี้คือคนทั่วไปเขาอาจ จะมองโอ้โหดูสิยายคนนี้แหมใส่เพชรเม็ดเบ้อเริ่มมาเดินตลาด นะเขาก็จะคุยกันว่าโหคนรวยเขามีชีวิตความเป็นอยู่กันอย่างนี้เอง นะเพื่อไปเจอเจ้าของเพชรจริงๆเขาก็ต้องเรียกคืนทันที
อืมเจ้าค่ะ
เหมือนกันไอ้เจ้าตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยความสุขตรงนี้มันเหมือนยืมโลกเข้ามา แต่มันไม่ใช่ของเรา
อืมเจ้าค่ะ
ยืมเข้ามาทำไมคุณต้องคืนตอนไหนเดี๋ยวคุณตอนคุณตาย หรือตอนที่มันแตกสลายไป นะเพราะมันพวกนี้มันไม่เที่ยง
เจ้าค่ะ
นะไฟไหม้บ้างเงินหายไปเลยเงินบ้านถูกไฟไหม้เงินเผาผลาญไปละ
เจ้าค่ะ
เงินที่เก็บไว้ธนาคารล่มนะคุณเบิกเงินไม่ได้อ้าวหายไปละ นะมันแตกสลายไปตรงนี้มันย้อยยืมเข้ามาจริงๆถัดไปคือเปรียบด้วยผลไม้
อืม เจ้าค่ะ
นะผลไม้ก็หมายความว่ามีต้นไม้ต้นหนึ่ง นะแล้วก็ต้นไม้นี้มีผลดกมาก นะมีคนออกมาจากเมืองไปสู่ป่านี่เห็นต้นไม้นี้ก็อยากกินผลไม้แต่ว่าไม่มีผลไม้ที่ร่วงอยู่ตามพื้นดินเลยก็ต้องปีนขึ้นไปเอา นะปีนขึ้นไปกินก็อร่อยจะเก็บกลับบ้าน นะปรากฏมีอีกคนหนึ่งมานะเขาก็เห็นผลไม้เขาก็อยากได้ผลไม้ดูแล้วมันไม่เหม็นมีที่ร่วงอยู่ตามพื้นแต่เขามีขวานเขาก็จะฟันต้นไม้นั้นเพื่อที่จะเอาผลไม้นั้น
อืม
นะซึ่งถามว่าต้นไม้ก็ได้รับความ ชิบหายไป นะเพราะว่าผลไม้ที่มันออกมานั่นเอง
จ้ะเจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะก็คือเหมือนเป็นพบมีผลก็เลยล่อตาล่อใจให้มันมีภัยเจ้าค่ะ
เป็นภัย ใช่ใช่ นะแล้วก็ยังเปรียบด้วยเขียงสับเนื้อ นะเขียงสับเนื้อก็คือมันไม่ได้กินเนื้อหรอกมันก็ถูกสับถูกทับถูกเฉาะถูก บี้อยู่นั่นแหละ
อืม อืมเจ้าค่ะ
แต่มันไม่ได้มี ได้ประโยชน์อะไรจากไม่ได้ลิ้มรสเลย
ไม่ได้ลิ้มรสเลย <laughs> เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
นะอยู่ใกล้กันแค่นี้แต่ว่าไม่รู้รสเลย
เจ้าค่ะ
นะเปรียบด้วยของที่ยืมเขามาเปรียบของในความฝัน นะเปรียบด้วยเขียงสับเนื้อเปรียบด้วยหอกและหลาวเปรียบด้วยหัวงูพิษ นะหัวงูพิษ
ผลพิษเป็นยังไงเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ก็คือเป็นสิ่งที่อันตราย นะหัวงูพิษหรือว่าหอกและหลาวอย่างสมมติคุณจะมีมีดอันหนึ่ง นะมีมีดเล่มหนึ่งซึ่งมีดนี้คมมากเราจะต้องคอยระวังไอ้ตรงคมมีดมากๆนะ
อืมเจ้าค่ะ
หรือว่าหัวลูกศร
อืม
เขาเรียกปลาเป้าอย่างเงี้ยนะ มันจะมีความคมมากเราจะต้องระวังมากนะหัวงูพิษนี่คุณจะต้องระวังให้มากเลย
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่จะเอามาเล่นได้ อย่างลูกเด็กเล็กแดงเงี้ยลูกหลานเราเล่นมีดเฮ้ยไม่ได้ต้องรีบห้ามเขาทันที
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
เพราะมันไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่ของเล่นเป็นสิ่งที่คุณจะต้องจับต้องด้วยการที่มีสติมากๆอันนี้คือพระเจ้าเปรียบเทียบให้ฟัง
เจ้าค่ะ
นะว่าหัวงูพิษไอ้ของมีคมพวกนี้หอกหลาวพวกนี้
อืม
คุณจะต้องจับต้องด้วยความที่มีสติมากๆไม่งั้นมันจะบาดมือเราได้มันจะทำให้เราเจ็บได้มันจะทำอันตรายต่อเราได้ นะ
เจ้าค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยคุณใจคือโทษอันเศร้าหมองต่ำทรามของกามทั้งหลาย กามอยู่ในใจนะกามอยู่ในใจ นั้นแนวโน้มที่กามจะเกิดขึ้นในใจของคุณมันอาจจะมีแนวโน้มมาจากวัตถุกามที่อยู่ข้างนอก มีวัตถุกามอยู่ข้างนอกทำให้จิตคุณอาจจะมีแนวโน้มที่จะเกิด กามในใจ พอคุณเกิดกามในใจแล้วนี่เปรียบด้วยของ10อย่างนี้ หัวงูพิษหลุมฐานเพลิงคบเพลิงหญ้าของในความฝันของยืมเข้ามาผลไม้ โอ้ยมีโทษมากจริงๆมากมายมหาศาลโทษเอาแค่ว่า
มากมายเจ้าค่ะ
โทษที่เห็นได้ในปัจจุบัน นะเช่นว่าการที่เรา จะต้องไปตื่นเช้าไปทำงาน นะด้วยความเพียรเป็นเครื่องรู้เครื่องรวบรวมด้วยกำลังแขนอันนี้ก็ดีนะเป็นการกระทำความเพียรใช่ดีอยู่ บางที่เราไม่ได้กินตามเวลาไม่ได้พักตามเวลาไม่ได้กลับตามเวลาอันนี้ก็เป็นโทษที่เกิดขึ้นจากกาม
เจ้าค่ะ
นะอธิบายได้มากมายจริงๆซึ่งถ้าเราหลีกออกจากกามนะขึ้นในใจนะนี่พูดถึงเรื่องในใจนะ ถ้าเราหลีกออกจากกามที่เกิดขึ้นในใจได้เนี่ยไอ้โทษ10อย่างเนี้ยจะระงับไป จะระงับไป
คือไม่เกิดขึ้นกับเราแน่นอน
ครับ ถูกต้องถูกต้องจะระงับไปนะจิตของคุณที่ระงับไปตรงนั้น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะจิตของคุณจะเป็นยังไง จิตเราจะสบายจิตเราจะอิ่มได้ นะถามสุนัขที่มันแทะกระดูกที่ไม่มีเยื่อติดอยู่มีแต่เลือดเปื้อนอยู่นิดหนึ่งมันไม่มีทางอิ่มได้เลย ถ้าเราละตรงนี้ได้จิตเราจะอิ่มได้อิ่มจากอะไร อิ่มจากความสุขที่เกิดขึ้นในภายใน นะเพราะว่าจิตสักดวงใดดวงหนึ่งถ้ายังมีกามอยู่ถูกรุมเผากัดกินเคี้ยวกินด้วยกามเนี่ย เขาจะไปทำสมาธิให้เกิดขึ้นเนี่ยเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ นะอย่างเช่นยกตัวอย่างฌานหนึ่งพระเจ้าตรัสไว้ชัดเจนเพราะสงัดจากกามและสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย
เจ้าค่ะ
นะจึงเข้าถึงฌานหนึ่งนะมีวิตกวิจารอะไรก็ว่าไป
อืมเจ้าค่ะ
นะกามที่อยู่ในใจนะจะทำให้เราเข้าสมาธิไม่ได้ นะเป็นนิวรณ์อย่างหนึ่ง นะที่จะมารุมเผากัดกินเหมือนสนิมเหล็ก นะกัดกินเหล็กให้มันเสียคุณสมบัติของมันไป นะถ้าเราจิตใจเรามีตรงนี้ นะแล้วมันเป็นผลจากไอ้สิ่งที่คุณมีบางทีเราสร้างบุญสร้างกุศลรักษาศีลให้ทานแล้วเราเกิดวัตถุกามขึ้นใช่ไหม ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นตัวที่ดึงเราต่ำได้ต้องระวัง
อืมเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
นะเราสร้างหลุมพรางของเราเองหรือเปล่า นะโดยที่คุณสร้างวัตถุกามขึ้นมาจากความดีที่คุณทำแต่คุณมีวัตถุกามมาดีอันนี้ดีแล้วแต่เป็นสิ่งที่คุณควรจะได้รับเพราะเราทำความดีใช่ไหม แต่อย่าลืมนะอย่าประมาทนะเพราะว่ามันจะมีกิเลสกามที่เกิดขึ้นในใจ
เจ้าค่ะ อืม อืมเจ้าค่ะ
นะถ้ามันมีกิเลสกามที่เกิดขึ้นในใจตรงนี้แหละจะดึงคุณต่ำลง นะทำไมเราถึงยังวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นเหมือนขึ้นลิฟต์ไปงี้เลย
เจ้าค่ะ
นะวนอยู่เงี้ยวนอยู่เงี้ยนั่นก็เพราะว่าเจ้าตัวกามเจ้าตัวตัณหานี้นั่นเอง บางทีเราไปสูงไปสวรรค์
เจ้าค่ะ
เพลิดเพลินแล้วก็ลืมสร้างบุญอ้าวตกสวรรค์ไปลงนรกลงนรกอ้าวรู้สึกได้สติขึ้นมาอ้าวทำความดีอ้าวขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์เพลิดเพลินอ้าวลงนรกอีกมันขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้มันแล้วออกตรงไหน
เจ้าค่ะ
ออกตรงไหน ไม่มีทางออกคุณก็วนไปอย่างนี้จนนับภพนับชาติเป็นอสงไขยเป็นหลายอสงไขยโอ้โหนับไม่ถ้วนละ ถ้าเราเห็นตรงนี้คุณใจถ้าเราเห็นตรงนี้ว่ามันมีโทษมาก
เจ้าค่ะ
นะเราควรจะหลีกออกจากกาม นะหลีกในการที่จะประพฤติพรหมจรรย์นั่นเอง นะทางออกมีอยู่ คือคำสอน
ก็คือการมาประพฤติพรหมจรรย์ช้าถูกไหมเจ้าค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
เจ้าค่ะ
คำสอนพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่พูดแต่เรื่องปัญหาตรงนี้ก็ปัญหาตรงนี้ก็ไม่ดีตรงนี้ก็ไม่ใช่ตรงนี้ก็เป็นทุกข์ ไม่ใช่แค่นั้นนั่นคือเรียกมองโลกในแง่ร้าย นะแต่
เจ้าค่ะ
คำสอนพระเจ้าเนี่ยให้มองเห็นตามจริงว่าเฮ้ยโทษมันก็มีนะสุขก็ไม่ใช่ว่าไม่มีมีอยู่คุณไปสวรรค์ได้คุณมีความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายมีอยู่แต่โทษมันก็มีนะโทษมันมีแล้วทางออกมีไหมนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญว่าเราก็มีทางออกให้คุณด้วย นั่นคือการประพฤติพรหมจรรย์ นั่นคือการประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งการประพฤติพรหมจรรย์ของใครสักคนใดคนหนึ่งเนี่ย ก็พยายามจะค่อยๆทำไปนั่นคือความบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเนี่ยมันมีอยู่ บริสุทธิ์ใช่ไหม อย่างเช่นว่าเราประพฤติปฏิบัติอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งดีแล้วนั่นคือความบริสุทธิ์แล้วแต่มันบริบูรณ์หรือยังเต็มที่หรือยัง นะเปรียบเหมือนกับน้ำบริสุทธิ์ นะเป็น H2O เพียวๆเลยนะบริสุทธิ์ไม่มีสิ่งใดเจือปนแต่ว่าแค่หยดเดียวอ่ะ
เจ้าค่ะ
หยดเดียวมันกินไม่อิ่ม นะมันกินไม่หายก็หายคุณจะเดินทางไกลไม่พอคุณก็ต้องทำให้มันบริบูรณ์ขึ้นมาเยอะขึ้นมา
มันไม่พอเจ้าค่ะ อืม
ซึ่งการปฏิบัติตรงเนี้ยคืออานิสงส์ในการที่เราจะได้รับจากการที่เราหลีกออกจากกาม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เราจะหลีกจากโทษตรงนี้ได้
เจ้าค่ะ ทั้ง10ประการอย่างที่ พระอาจารย์ได้เมตตาสักษามาแล้วนะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ นอกจากนี้รูปแบบของการประพฤติพรหมจรรย์มีอะไรบ้างนะซึ่งอันนี้อาตมาคิดว่าจะมาพูดต่อในวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะเจ้าค่ะ
รูปแบบในการประพฤติพรหมจรรย์คือวันนี้ต้องอธิบายให้ท่านผู้ฟังเข้าใจถึงว่าเอ๊ะเราจะประพฤติพรหมจรรย์ไปทำไมก็ต้องพูดถึงโทษของมัน
เจ้าค่ะ
นะซึ่ง
ให้เหตุเจ้าก่อนนะเจ้าค่ะ
ใช่ซึ่งประโยชน์ของมันเนี่ยคิดว่าทุกคนคงทราบอยู่แล้ว นะแค่กินข้าวอิ่มกินข้าวอร่อยอย่างเงี้ยแค่คุณเอาข้าวเหนียวมาจิ้มน้ำจิ้มกินคุณอร่อยปากนั่นคือกามเกิดขึ้นในใจแต่คุณมีกามหรือเปล่าตรงนี้เราทราบกันอยู่แล้วก็เรียกว่า
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ประโยชน์ของมัน นะโทษของมันนี่ที่พูดถึงตรงนี้เท่านั้นเองที่เราต้องระวัง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะแล้วพรุ่งนี้เรามาฟังเรื่องรูปแบบนะเจ้าค่ะ
นะ ใช่ว่ารูปแบบของการที่เราจะประพฤติพรหมจรรย์ นะอานิสงส์ในการหลีกออกจากกามนะจะมีอะไรรูปแบบเป็นยังไงนะเราจะมาพูดกันต่อในวันพรุ่งนี้
เจ้าค่ะ ก็ฟังต่อในวันพรุ่งนี้นะเจ้าค่ะค่ะท่านผู้ฟังค่ะก็คงจะอย่างที่พระอาจารย์ไพบูลย์
เชิญพร
อภิปุโนได้เรียนเชิญชวนแล้วนะคะพรุ่งนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคมเรากลับมาพบกันใหม่ในรายการธรรมรับอรุณทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกันเหมือนเช่นเคยค่ะแล้วก็มารับฟังพระอาจารย์ไพบูลย์ อภิปุโนแห่งวัดป่าดอนหายโศก จังหวัดอุดรธานี ได้สักษาต่อเกี่ยวกับเรื่องของอานิสงส์จากการประพฤติพรหมจรรย์กันนะคะสำหรับเช้าวันนี้เราก็ขอนำท่านผู้ฟังทางบ้านกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนและพระเดชพระคุณหลวงพ่อดร.สะอาดยุทโธภโสท่าน เจ้าอาวาสวัดป่าดอนหายโศกซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเพียงแค่นี้นะคะกราบนมัสการขอบพระคุณและกราบนมัสการลาเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์